เอาล่ะครับ mission ที่ หนึ่งขีดสอง ครับผมนะ ห้าปีต่อมา ไปกันครับ
Sir, wake up.
คุณลูกค้าคะตื่นขึ้นเถอะค่ะ session ในฝันจบแล้วนะคะ
The dream session is over.
เอออ่ะจบแล้วเหรอ
Uh, already?
แล้วคุณสนุกกับ
So, did you enjoy your dream?
ความฝันของคุณหรือเปล่าคะ
It was amazing.
โอ้มันน่าทึ่งมากเลย การผจญภัย
What adventures. I was Cobra,
ผมเป็นคอบบ้า ผมน่ะ ต่อสู้กับ
fighting against the Space Pirates Guild.
องค์กรโจรสลัดอวกาศเลยนะ เอ๊ะคุณกำลังพูดอะไรคะ
What are you saying? Oh, how curious.
อยากรู้จัง
There weren't any Space Pirates Guild or Cobra in your dream, though.
ไม่มี องค์กรโจรสลัดแล้วก็คอบบ้าในความฝันคุณนะคะ
There must have been a mix-up with the tapes.
แม้ว่ามันจะต้อง ผสมผสานเทปก็ตาม
Really?
จริงๆเหรอ
It doesn't matter.
ไม่เป็นไรหรอกมันเยี่ยมเลย
It was great. That experience of a trip movie was so realistic. Ah, it was so thrilling going on adventures and fighting the Space Pirates Guild.
เอาล่ะ ครับ
I felt like I was Cobra.
ป่ะสำหรับภารกิจถัดมานะครับ นี่คือตัวเรานะครับ โอ้เดี๋ยวขอดูฉากแป๊บหนึ่ง นี่คือโลกอนาคตเหรอ เยี่ยม มีร้านกาแฟ นี่คือประกาศจับครับ คอบรา โอ้ เป็นค่าหัวที่สูงที่สุดละในกาแล็กซี่ในจักรวาลครับ เอ้แก
Hey, you. What did you just say?
แกพูดว่าอะไรนะแกรู้จักคอบบ้าเหรอ
Do you know Cobra?
Yeah, he was me.
เออใช่ เขา คือฉันเองหมายถึงว่าอยู่ในความฝัน
I mean, he was in my dream.
นะแกรู้เปล่า
You know?
What?
อะไรนะ
You will follow us quietly if you value your life.
แกตามเรามาอย่าง เงียบๆถ้ายังให้ ความสำคัญกับชีวิตอ่าโทษนะ
Sorry, but I've always been told not to follow strangers.
แม่บอกจะบอกว่าอย่าตามคนแปลกหน้า
We didn't say you have a choice.
เราไม่ได้บอกว่าแกมีทางเลือก
We're gonna teach you some manners, punk.
เราจะสอนมารยาทให้แกหน่อยพัง
You're gonna follow us whether you like it or not.
โอ้เดี๋ยวก่อน
Ouch!
ไม่ทันไรเลย ครับ
How did I do that?
มีเรื่อง
My arm! What on earth is happening to me?
Everyone, stop that man! Dead or alive!
I've got to get out of here.
เดี๋ยวก่อน เราจะขึ้นไปด้านบนได้ไหม อ๋อ มันจะลงมาหาเองครับ เรากระโดดไปหาได้ระดับหนึ่งนะ หุย เดี๋ยว
Get back up here now!
โอ้ดูท่าวิ่งสิครับ นี่ท่าวิ่งหนีตายชัดๆ
Why are they after me?
If I'm the boss!
ตัวเราคือจอห์นสันครับ แต่ว่าไปทำการ เขาเรียกไง อ่า เข้าโปรแกรม เอ้า เอาใหม่ ข้างบนคงไปไม่ถึง คือไปเข้าโปรแกรมนะครับ เหมือนปลุกความฝัน ดึงความฝันนะครับ เอามาอีกแล้ว
You can't escape us! Bloody hell!
ว้ายมาเป็นชุด
Don't let him escape!
สรุปว่าตัวเรานี้แหละคือคอบบ้าจริงๆ เอ๊ะ เราโดดแค่นี้ก็ได้อ่ะ โอ้ แหลม ครับ
You're a dead man!
เอาดี แบบนี้ก็ได้ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ โอ้ แปลว่าเกมก็ผู้พัฒนาอาจจะมองข้ามไปนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยการ
I need to go home.
dodge
There's something there I need.
นะครับ ที่มันจะเป็นเหมือนอมตะชั่วคราวนะครับ จริงๆถ้าเราเอาแค่
I don't have the gear to climb up yet.
แบบเนี้ย ก็ได้ ตรงนี้ก็ไปได้ ตรงนั้นก็ไปได้ครับ เดี๋ยวผมจะเลือกไปด้านนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ้า ไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมผมเกาะไม่ได้ เดี๋ยวผมเอาใหม่นะ เอ๊ะ เอ้า ไม่เกาะ เอ้า มันไม่ใช่ผนังสำหรับการเกาะใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร อืม มีสิ่งที่น่าสนใจ อ๋อ ผมมีปืนใช่ไหม แล้วปืนปกติของผมอ่ะไม่มีครับเราไม่มี revolver revolver <laughs> เรา เออ เอาละครับตอนนี้เรานะได้ชิ้นส่วนในส่วนอะไรเนี่ย Life Memory นะครับมาเรียบร้อยนะ ต้องใช้ประมาณห้าส่วนนะ ก็ตามเก็บเรื่อยๆรู้สึกว่า ด่านนี้ก็คือ part ในส่วนของตัวแรกๆตาม demo ที่เรา เคยนำเสนอไปก่อนนะครับ ก็คือ part ตรงนี้นั่นเอง จะโดดจากตรงไหนก่อนดี อย่างนี้ก็ได้อ่ะ
Bloody hell!
ฝั่งบนครับ มีของให้เก็บ
It's a psycho gun! Viker needs to be alerted about this now!
เอ๊ะ ทำไม เราจึงยังไม่โดด เหมือนเราขาดอะไรบางอย่างไปครับ มา ผมจะใช้เทคนิคนี้นะครับเทคนิคการขี้โกงแบบนี้นี่เองครับ ผู้พัฒนาเข้าใจว่า อุ๊ แม่ โดนจนได้ จริงๆมันอาจจะเหมาะกับการยืนอยู่เฉยๆมากกว่านะครับ ให้ผมสนสนใจเมื่อกี้ว่าทำไมเราถึง โดดไม่ถึง เอ๊ะเป็นไปไม่ได้ไซโคกัน
That man
ไอ้ชายคนนั้นต้องเป็นคอบบ้า
Ben,
เบน ปิดผ้าม่านล็อกประตูด่วน
close the blinds and lock the doors, quick! People are after me.
มีคนกำลังไล่ล่าผมอ่ะ
Who's after you and what happened to your arm?
ใครไล่ล่า คุณเกิดอะไรขึ้น กับแขนของคุณ
I'm starting to remember things.
ผมเริ่มตามสิ่งต่างๆอวกาศสมาคมโจรสลัดสมบัติของกัปตันเนลสันครอบบ้า
The Space Pirates Guild, Captain Nelson's treasure, Cobra! Oh no, someone's here.
ไม่นะมีคนอยู่ที่นี่ เอาล่ะครับโดนบุกก็มาอีกแล้ว อ่า บุกมาเรื่อยๆ โอ้โดน เอ๊ะ อันนี้ต้องใช้การต่อยครับ อ๋อ ต้องโดดต่อยนั่นเอง เอ้า
I don't feel so well.
เดี๋ยว อืม
Bloody hell!
วงจรโดนยิง วงจรโดนยิง ไม่สามารถแก้ไขได้
Ben, no!
เบน ไม่
Easy. Don't do anything rash.
ง่ายๆ นะอย่าฝืนเลย
You may have changed your appearance, but Psycho Gun will always expose you.
แกอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของแก แต่ ปืนไซโคกันมันเปิดเผยตัว แกข้าไม่เคยเชื่อ
I never believed the rumors that you died, and I won't until I see the body myself.
ข่าวลือที่ว่าแกตาย ข้าจะไม่เชื่อ จนกว่าจะเห็นศพของแกด้วย ตัวข้าเองข้ารอมาห้าปี
I've waited five years for this moment. The moment I make you pay for taking my eye!
ช่วง เวลาที่แกจะต้องชดใช้ สำหรับดวงตาข้าไวเคน แกไม่เคยได้ยินหรือ
Viking, haven't you heard that not letting go of the past is bad for your mental health?
ไง การไม่ปล่อยอดีตน่ะมันไม่ดีต่อ สุขภาพจิตแกนะ
Besides, you're forgetting about one important thing.
นอกจาก นี้แกยังลืมสิ่ง สำคัญไปอย่างหนึ่งเลย
My partner.
นอกจากเนี้ยคู่หูของข้าทางด้านขวาคุณ เลดี้ไง
Armoroid Lady.
เอ๊ะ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  ว้าย โอ้ยเฮ้ยแก ไอ้เพนแล้วเฟ้ย
Cobra, are you all right? Viking has escaped. He must be preparing a plan.
I'm starting to understand.
ผมเริ่มเข้าใจแล้วนะว่ามัน ไม่ใช่ความฝันนะ
It wasn't a dream that I saw.
ที่ผมเห็น
It was simply my memories.
เป็นเพียง ความทรงจำของผมนั่นเอง
It seems that your dream experience affected your brain and brought back memories.
ดูเหมือนว่าประสบการณ์ในฝันของคุณส่งผลต่อ สมองและนำความทรงจำกลับคืนมา
Yeah,
อ่าใช่มันย้อนกลับไป
goes back five years already.
ตั้งห้าปี
I had hoped to escape the little thugs chasing me for good by changing my face.
ผมหวังว่าจะ หลบหนีจากพวก อันธพาลตัวเล็กๆที่ไล่ตามผมตลอดด้วยการเปลี่ยนหน้านะ
What are you going to do now?
ตอนนี้คุณจะทำอะไร ต่อ
The Space Pirates Guild will never let up.
สมาคมโจรสลัด อวกาศจะไม่มีวันยอมแพ้
First of all,
เอาล่ะ อย่างแรกเลยนะถึงเวลา
it's time to close the Viking chapter in style.
ที่จะต้องจบไวเคนมีสไตล์เขาจะได้หนีไม่ได้อีกต่อไป
He won't escape me.
มา ไป เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ สรุปว่า ตัวเรานี้แหละนะที่ไปทำศัลยกรรมมาปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์มานะครับ แต่ว่าเนื่องจากแรกความเบื่อไงก็ไม่รู้นะ ถึงไปแบบเข้าประสบการณ์ความฝันนะครับ อยากจะเป็นคอบร้านะครับ ปรากฏว่าตัวเราเองนี่แหละที่ไปปลุกตัวเราเองความทรงจำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เอาล่ะไป ลุยครับ อันนี้เรายังอยู่ในพื้นที่ เอ โดนบุกมาแล้วนี่ว่า เราโดนบุกคาบ้านพักครับผม
I don't feel so well. Have to consider coming back later.
ถ้าเป็นตัวที่บาเรียนี้อาจจะต้องโดดต่อย เอาล่ะ ได้สูตรที่ดีละ อ่า แต่ผมยังสงสัยตรงนี้อยู่นะ ปกติก็คือต้องต้องโดดได้อะเอาล่ะไม่เป็นไรงั้นผมเลือก ฝั่งบนก่อน
If I can find my special climbing boots, I should be able to climb that wall.
อ๋อเราปีนไม่ได้ครับ ต้องต่อยเอา เรียบร้อย ฝั่งนี้ต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ๆผมว่า
I'll go faster by going over the roofs.
อื
Viking doesn't have much time left.
ม เราอาจจะต้องใช้วิธีการกระโดดไกลเอานะครับ โดด อ่ะถึง ข้างบนก็ไม่มีไปต่อแล้วครับ อืม ต่อยเข้าไปเรียบร้อย ฝั่งข้างล่างก็ไม่มีอะไรน่าสนใจละตอนนี้เรา เดินหน้าต่อครับ โอ้โห อันตราย เดี๋ยวก่อน สูตรนี้บางทีมันใช้ได้แบบแค่ ครั้งเดียวนะ ไม่รู้ว่าไซโคกันเรามาหรือยัง รู้สึกต้องแลกกับพลังค่อนข้าง ทำให้เรา โอ้โห
Still have a foggy mind. I'm not at the top of my abilities yet.
แล้วฝั่งดีขึ้นได้ เดี๋ยวผมขอไปเช็คตรงนี้แป๊บหนึ่ง เอ้า ประตูฝั่งนี้ไปไม่ได้ แต่เรายังไม่มีไซโคกัน ผมขอเล็งจากตรงนี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ โอเค ไม่ได้คือไม่ได้ ไม่เป็นไร ถ้างั้นผมก็ ไปตรงนี้แหละ เอาล่ะ เราได้มาละ อันนี้คืออะไร ยังไม่รู้ครับ แต่มันต้องมี ต่อย โดดไปเรื่อยๆครับ อ๋อ รอจังหวะแป๊บหนึ่งเรา ไม่อยากเสี่ยง เราคงต้องขึ้นด้านบนใช่ไหม สรุปว่าไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวหาทางไปต่อก่อนนะ โอ้โดน
When it's time to go, it's time to go.
อือหือ ถ้ามาเช็คข้างล่างล่ะ
Cobra, this door opens from the inside.
เรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นพื้นนะครับ ได้แล้วหัวใจ เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอวิ่งย้อนก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ผมรู้สึกว่า โอ้ยเสียดาย แปลว่าเราจะต้องมีความสามารถพิเศษ สิ่งนั้นก่อน
Cobra, Vykin can't be far now.
มาวิ่งครับ โอ้ นี่เหรอทางทางด่วน ทางหลวง เยี่ยม
Look, Cobra.
ดูสิครับบ้า
Vykin is trying to escape by taking the highway.
ไวเคนพยายามหลบหนีโดย ใช้ทางหลวง ผมจะไม่ให้เขา
I won't let him escape, not after all these years.
หนีไปหรอกนะไม่ใช่หลังจากหลายปีที่ผ่านมา ฉันขอแนะนำให้
I advise we take a car then.
เราขึ้นรถ
Let's go, Cobra.
ไปกันเถอะครับ บ้า ถึงเวลาชดใช้อาชญากรรมของแกแล้ว
Time to pay for your crimes, you crooked criminal.
เอาล่ะ เราต้องไปหารถนะครับ ไปหาจากไหนวะ ต้องไปแฮปรถชาวบ้าน เราอาจจะไม่แฮป ซี พี ยู นี่ไง I have I have a car
Let's go, lady.
Cobra, I see Vykin straight ahead.
เดี๋ยวก่อน
Don't worry, lady. I got this.
แล้วใครเป็นคนขับล่ะเนี่ย โอ้ ต้องระวัง
What a bunch of losers. Well, Viking, I thought you were tougher.
We'll see about that. Die!
โอ้ เล่นแบบนี้อีกแล้วชอบเอาลูกน้องมาลุม สวยแน่
What a bunch of losers.
มันยิงบาซูก้ามาทีเยอะมาก
But where did your composure go, my dear Viking?
เฮ้ย
Impossible! Curse you, Cobra! Bloody hell!
อืม โอ้เดี๋ยวโดนอีกแล้ว มันมาอีกแล้วแน่ผมว่า เดี๋ยวเราจะโดน
Another victory for me.
มันมาอีกแล้วโอ้โห
I don't feel so well.
เรียบร้อยครับ